อ่าตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เบตงนะครับ อยู่ที่สามแยกสามแยกจากปากทางจะเข้าหน้าเบตงนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เรามีมาที่ที่ร้าน ร้านมังมังรับซื้อทุเรียนนะครับ อ่านี่นี่นี่ มังรับซื้อทุเรียนทุเรียนบ้านทุเรียน อ่า นี่สถานที่รับซื้อทุเรียนนะครับ อ่า นู่นด้านนู้นด้านนู้นซื้อมังคุด อ่า นี่ทุเรียนเป็นกองเลย อ่านี่นี่เขากำลังรับซื้อทุเรียน อ่านี่นี่นี่เข่งเข่งเข่งรับซื้อทุเรียนเข่งรับซื้อทุเรียน อ่านี่นี่